ลมแรงครับผม วันนี้ก็จะเอาว่าวลงครับผมเดี๋ยวตอนเย็นมาวิ่งใหม่ครับผม ฟังเสียงตอนคืนครับ เอาเลยครับพี่น้องวันนี้ผมจะเล่นเลยเด้อครับผมนี่ ฮะ มึงธนูศิลันบ่ครับผม เอาเด้อครับผม ถอดเกือบแล้วครับ ครับสวัสดีพี่น้องป้องไปสุขุสุขคนครับผม วันนี้บ่าวแซมอีสานบ้านโคกสิพาพ่อแม่พี่น้องมาทดสอบแรงลมว่าวนะครับ หลังจากที่ฤดูการเก็บเกี่ยวผ่านไปเด้อพี่น้อง ชาวนาก็จะเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็จะเข้าฤดูหนาวทางภาคอีสานก็จะมีการนิยมเล่นว่าวครับพี่น้อง เล่นว่าววิ่งว่าวครับ แต่มื้อนี้ผมเห็นลมมันเชิงดีครับพี่น้อง ผมก็เลยสิพา พี่น้องมาทดสอบแรงลมด้วยจุฬาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนนะครับ จุฬาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนครับผม ลำนี้เอ่อเป็นเปิ้นธนู เปิ้นธนู เปิ้นพลาสติก สีแดงครับผม ก็ ใส่หัวฉี่ผึ้งนะครับปิดหัวฉี่ผึ้งครับผมวันนี้บรรยากาศดีๆลองมาเบิ่งครับพี่น้องว่า ขณะนี้ก็เป็นเวลาสิบโมงเช้าครับพี่น้อง บรรยากาศก็ดี แดดก็สีออกแต่ว่าก็น่าจะมีลมครับผม เดี๋ยวทดสอบว่ามันสิเข้าฤดูหนาว ของแท้บ่พี่น้องถ้าว่าวขึ้นดี ก็แสดงว่าเริ่มมีลมแล้วครับพี่น้อง ว่าวแซมก็สิ เฮ็ดว่าวโตใหม่งามๆมาฝากพี่น้องแลนต่อไปครับผมเพื่อเป็นการสืบสานวัฒนธรรมของอีสานเพราะว่าซุมื้อนี้ หาเบิ่งยากครับผมพี่น้อง เมื่อก่อนนี่ ก็สิ ชาวนาก็สิไปเอ่อเกี่ยวข้าวลงแขกเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็สิผูกว่าวธนูนอนเฝ้าข้าวตอนกลางคืนนะครับพี่น้อง เขาก็สิฟังเสียงสนู สนูว่าวครับพี่น้องยามกลางคืน มื้อนี้บ่าวแซมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลากะสิพาพี่น้องไปทดสอบแรงลมเบิ่งครับผมพี่น้อง แรงลมกับเชื่องดีครับดูใบไม้ครับผมใบไม้ วิว ครับไปเลยครับผม เชือกว่าวก็เป็น สำหรับ สอง ว่าวหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนนะครับพี่น้องเชือกว่าวก็จะเป็นตัวนี้แหละครับผม สองจุด สองจุดห้า มิลครับผมแรงลมดีครับพี่น้องไปเฝ้าไป อู้อู้อู้เสียงธนูลั่นแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวลอง ฟังเสียงลมดูนะครับ มองทดสอบผมกับจีตรงเก่าเด้อครับพี่น้อง นี่แหละครับผมคู่สะ นี่ก็จะวิ่งแล่นลงไปทางบู๊ครับต่ำๆนั่น โอ้ ตอนนี้ก็ลมดีครับผมนี่ สนูหมุนเลยครับนี่ ถือมาเฉยครับ น่าจะลมดีอยู่ครับวันนี้ สายๆหน่อย ครับนี่ครับผม เป็นจุฬาเก่านะครับผม แต่ปีที่แล้วครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซน นี่ครับ ตอนนี้ผมกะจิ ผูกเขากันเด้อพี่น้องเด้อ เป็นจุฬาร้อยเจ็ดสิบเซนเด้อพี่น้อง ลมเชิงดีครับผม เชิงดีครับลมวันนี้เขาเรียบร้อยนะครับ ว่าวก็จะวางไว้อย่างนี้เลยครับผม นี่แหละ สนูก็จะหมุนหมุนแล้วก็ พับไว้เหมือนเดิมครับผม จะไล่เชือกไปครับ ไปเดี๋ยวไปลองทดสอบแรงลมดูว่า ลมช่วงสายๆนี่ จะแรงไหมนะครับ พี่น้องไป นี่ครับผม เดี๋ยวไล่เสียกไปพูดแล้วครับผมพี่น้อง อ่ะ เอาละครับพี่น้องตอนนี้ผมก็ ปล่อยวาวปล่อยเชือกมาได้ เอ่อร้อยเมตรครับประมาณร้อยเมตรครับวาวจะพูนแล้วครับผมพี่น้อง พูนวาวครับผม ครับเดี๋ยวจีไป แลนกันเลยครับผมพี่น้อง เอาเลยครับพี่น้องวันนี้ผมจะแล่นเลยเด้อครับผมนี่ ฮะ เมืองธนูศิลันบ่ครับผม เอาเด้อครับผม ถอดเกลือบ่ครับ ตอนนี้ วาวขึ้นเลยเด้อครับผม ลมดีครับผมนี่ เป็นจุฬาร้อยเจ็ดสิบเลยครับผม น่าก็ขึ้นเลยครับผมแลนนิดเดียวครับผม ลมดีครับผม ลมดีครับ นี่ปล่อยนิดเดียวครับผมนี่ ปล่อยนิดเดียวครับผมเชือกเหลือเยอะแยะครับผมนี่ นู่นครับว้าว ขึ้นดีครับผมลมแรงครับพี่น้อง นี่ครับผม ว่าวอยู่ตรงนู้นครับผม ซูมเข้าไปครับ นี่ครับ จุฬาร้อยเจ็ดสิบครับผม พาเพื่อนๆพี่ๆน้าๆครับผมมาทดสอบแรงลมครับผม อีสานเราเริ่มหนาวแล้วครับผมลมดีครับ ตอนนี้ก็ปล่อยไปประมาณสัก ยังไม่สูงเท่าไหร่นะครับนี่ปล่อยไปนี่ แต่ลมดีครับผมลมดี เหมือนครับ ตอนนี้อยู่ลมล่างอยู่นะครับผม ครับถือว่าเป็นโอกาสที่ดีครับลมดีครับวันนี้ เดี๋ยวผมจะลองปล่อยเชือกขึ้นไปอีกครับผม เดี๋ยวปล่อยเชือกขึ้นไปอีกครับผมพี่น้อง เดี๋ยวหาลมกันครับผม หาลมอยู่กัน ไม่มีลม ลมกระโชก นะครับพี่น้อง ลมดีครับผม เป็นโตเบาปะครับ ถือว่าลมดีครับพี่น้อง ตอนนี้ผมกับปล่อยไปได้เกือบ เกือบเครื่องม้วนเลยครับผมพี่น้อง
อย่า มันสูงไว้นั่นเลย
นู่นครับตัวว่าวครับผม
ลมมันดีใช่ไหม ใช่
ลมดีครับผมลมดี
ฉีกขึ้นฟ้าเลย โอ้หัวสักกระเทียมไหมเนี่ย
นู่นครับอยู่สูงลิบเลยครับนู่น
พ่อจะเหนื่อยไหมอ่ะ
นู่นครับ
อ้าวจะไปนอน
ลมดีครับผมตอนกลางวันนะครับนี่เกือบเที่ยงแล้วครับผมนี่ สิบโมงกว่าแล้วครับ สิบโมงแล้วพี่น้อง ลมกระโชกอยู่นะครับยังไม่ อันนี้เท่าไหร่ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการทดสอบแรงลมนะครับพี่น้อง ด้วยจุฬาสนูหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนครับผม ลำนี้ที่เป็นว่าวจุฬาตัวเก่านะครับผม ตั้งแต่ปีที่แล้วครับผม โอ้ปีนี้แหละครับผมสิบเดือนที่แล้วครับขออภัยครับ ตอนนี้ขึ้น ชันมากเลยครับนี่ ชันตรงหัวเลยครับนี่ กำลังแสวหาลมเลยครับนี่ ครับตัวนี้ กำลังเซลหาลมครับนี่ ตอนนี้ผมก็ทำเป็นสีสเปรย์ใหม่นะครับผม เพื่อจะมองเห็นได้ง่ายครับผม ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ทดสอบแรงลมก็ถือว่าลมโอเคครับผม สำหรับวันนี้ก็ ลาเพื่อนๆไปก่อนครับผม ด้วย ทดสอบแรงลมจุฬาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนครับผม เสียงธนูนี่ลั่นเลยครับผม แต่ว่าตอนนี้มันตอนกลางวันครับผมยัง ไม่ค่อยได้ยินเสียงเท่าไหร่ถ้าเป็นตอนกลางคืนเงียบๆสงัดนี่ มันครับมันซัดขึ้นซัดขึ้นเลยครับผม โหลมแรงมาก เดี๋ยวผมจะ ไปทำว่าวตัวใหม่ครับผมฝากติดตามด้วยครับ เดี๋ยวเจอ จุฬา ตัวใหม่ครับผม ยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ